ทำไมเดอะฮัลค์เฟรมเรตตะเหม่หรือปรับภาพไม่สูงสุด
ปรับภาพไม่สุดครับห้าถึงแปดร้อยสอง ห้าถึงแปดร้อยสองทีละใบ เอ็ม ดี แอล บราซิล เอออาจจะไอเคโก ไม่พูดว่าบวกอะไร ใบแรกที่เป็นบวกแปดสิบใบรวดเดียว หุ้ยทีวายโอ้โหโดมินฮะ แดงเหลืองเขียว มีไหมทีวายมีไหม มีชีโอ้โหซาลิบาบวกห้าร้อยสองห้าถึงแปด หุ้ยทีวาย โมดิตไม่มี
This is how we fucking party.
กวาดิโอ มาแล้วร้อยสามสิบเอ็ดฟูเต้เจนเอ็มสี่ล้านล้านเนเวโอ้โหสองตัวแล้วเนี่ยทีละใบเพลินๆก็ได้ ทีใบหลักได้ไหม ทำอะไรก็ทำอยู่ที่ สเปน แอดมาดริดอีกแล้ว มาคอสยอเรนเต้ ไม่พูดเงียบๆครับคนดูบอกว่าเงียบๆมงก็จะเงียบๆเฮ้ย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 
Killers everywhere, it ain't no place to run.
เฮ้ย
Forgive me for my wrongs, I have just begun.
กูไม่ได้พูดนะ สิบเก้าใบ ราคาสูงสุด หนึ่งพัน ตัว คนเดียว ได้ไหมล่ะ ได้ไหมล่ะ ได้ไหมล่ะไอ้สัตว์ เหี้ยอ๋อให้ตัวละร้อยเหรอเฮ้ย ค่าห้าค่าห้าบวกแปด ว้าว โอ้โห โอ้โหมันมากินยอดเหรอ โอ้โห ฮะ อินเตอร์ไหมล่ะ กลับมาทำอินเตอร์ไหมล่ะ